ว้าว ดู pumpkin หรือว่าฟักทองที่นี่นะคะ สวยงามนะคะ หน้านี้เป็นหน้าฤดูฟักทองนะคะ หรือเป็นฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ หรือก็จะเป็นช่วงเวลาของฮาโลวีนด้วยนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาประดับประดาเขาวาดรูปฮาโลวีนใส่นะ ฟักทองที่นี่มีหลายสายพันธุ์นะ มีหลายรูปแบบแต่สวยงามน่ารัก อันนี้เป็นฟักทองเล็ก แต่ไม่เคยกินหรอกเอาตายเถอะใครเคยกินบ้าง ใครเคยเอาฟักทองน้อยๆแน่ๆแบบเนี้ยไปกินบ้าง อร่อยไหม เพราะไอ้ปกติเราก็จะกินแต่ฟักทองธรรมดา แต่ฟักทองเล็ก ๆ แบบนี้ไม่เคยกินนะ ก็มันเหมือนแบบว่ามันน่ารักอะ มันเป็นเหมือนฟักทองประดับมากกว่า ใครเคยเอาไปทำอะไรกินบ้าง ลองมาเล่าสู่กันฟังว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นฟักทองไม่อันที่จริงอะมันจะมีฟักทองยักษ์อีกนะ ฟักทองลูกใหญ่เดี๋ยวจะพาไปดู ฟักทองลูกใหญ่ เขาเอาไว้ข้างนอกนะ นี่เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ อันนี้ฟักทองใหญ่ อันนี้ลูกละ7 เหรียญ อันนี้ใหญ่ใหญ่จริงแหละใหญ่จังนะ ยกไม่ขึ้นนะเนี่ยนะยกมือเดียวไม่ขึ้นต้องยกสองมือ เนี่ยใหญ่มากใหญ่จริงใหญ่จังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะยกให้ดูอันนี้แหละแบบนี้ดูเอาดูเอาว่าใหญ่แค่ไหนหนักนะหนักน่าดูโอ้โหหนักมาก ใหญ่กว่าหัวเราอีก หนักแบบสุดๆเลยโอ้ยหรือหน้าตาเหมือนน้ำเต้าก็มีนะนี่อันนี้เหมือนน้ำเต้า น้ำเต้าสีเหลือง มันจะมีน้ำเต้าสีเหลืองนะน้ำเต้าให้ดูตาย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 หนักหนักเกินนี่ดูซะก่อนใหญ่มากสุดยอดเนี่ยมันใหญ่ใหญ่จริงใหญ่จังพวกนี้เป็นฟักทองยักษ์ ไอ้พวกเนี้ย ที่เขาเอาไปแกะสลักอะ ทำเป็นโคมทำเป็นอะไรใดหน้าผีหน้าใดๆฮาโลวีนอะเพราะมันเป็นเราไปตั้งไว้หน้าบ้าน แต่มันก็คงจะทำอาหารได้แหละเพราะว่าฝรั่งเขาจะ ชอบทำไอ้นี่นะ พายนะทำขนมนะ เออ โอเค มา เอา อะไรน่ารักน่ารักน่าเอ็นดู มาฝากนะจ๊ะ สำหรับ หน้าฮาโลวีนหน้าฤดูเก็บเกี่ยวของเขาดูอันนี้ดิ อันนี้น่ารักน่ารัก เนี่ยตอกอ๊อก ไฟ มันเป็นไฟอะมันสะท้อนเปล่า อืม พยายามปรับแสงอะ กล้องมันไม่ยอมปรับแสงให้ เออ ให้หัวมันเถอะ โอเค